สวัสดีครับมาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ ทุกท่าน เห็นไหมครับผม อันนี้คือเป็นพระนารายณ์นะครับผม บางคนจะเรียกพระนารายณ์พันมือนะครับ บางคนก็เรียกพระนารายณ์แปลงนะครับ บางท่านก็เรียก พระเหวัชระนะครับ ศิลปะสวยมากครับ องค์นารายณ์นะครับ เป็นพระกุ ของลพบุรี นี้ผมส่องดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินผสมนะครับ ชินผสมเงินถ้าแก่เงินมากๆก็จะ ผุนะครับผมก็จะ แตกแล้วก็จะ ลานนะครับผมลานแล้วก็แตกดันขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นชินเนื้อชินเงินครับแต่เนื้อชินน่าจะเยอะกว่า เนื้อดำนะครับ สวยมากครับ มีคราบดินคราบอะไรติดความเก่าของพระมีให้เห็นนะครับผม <coughs> นะครับถ้าเป็นมูลค่านี่ก็ ผมว่า เอาง่ายๆครับ ก็ มันหลายปีอะครับผม เป็นกี่ร้อยปีก็ไม่รู้ครับเนี่ย นี่นะครับ สวยมากดูข้างหลังนะครับอันนี้ไม่ใช่รอยเลื่อยรอยอะไรนะครับ รอยพิมพ์นะครับผมรอยพิมพ์ นะครับนี่รอยพิมพ์ พิมพ์เก่านะครับ ถ้าเป็นรอยเลื่อยรอยตัดจะอีกอย่างหนึ่งนะครับจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมจะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ ที่เห็นและสัมผัสมา ดูข้างหลังครับ เป็นเนื้อเก่าที่คราบดินยังติดอยู่ครับผม นะ ตอนแรกก็แห้งๆพอโดนมือก็จะฉ่ำหน่อยครับฉ่ำขึ้นมาทันทีเลยน่าแปลกมากครับและสวยขึ้น องค์ท่านก็จะสวยขึ้นอันนี้ก็เป็นนาคปกอันนี้เป็นพระนารายณ์อีกองค์นี้ก็ เป็นเหมือน ขอมนะครับผมเป็นของขอมนะครับ หลายร้อยหลายพันปีนะครับที่สร้างขึ้นมาแล้วอยู่ในกุนั้น ก็ประเมินค่าไม่ได้ครับเป็นพระกุพระเก่านะครับผม อย่าว่าแต่นี้เลยครับ บางคนเขาไม่เห็นค่าเขาบอกโอ้องค์ละ 200-300 องค์ละ 100-200 อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ไม่ได้ปล่อยครับเอาไว้บูชานะครับผม เอาไว้บูชาท่านนะครับ เพราะรวมอยู่นี่หมดเลยนะครับคนที่เคยใช้เขาบอกนะครับผม ก็ฟังมาอีกทีนะครับ นี่สวยมากครับพระกุพระเก่า นะครับ ผมชอบ เสน่ห์พระเก่า คิดดูว่ากว่าเราจะได้จับ พระชิ้นนี้มาเนี่ย โอ้โหไม่รู้ว่า กี่ร้อยปี เราเพิ่งเห็นท่านนะครับ เห็นองค์ท่าน ก็จะทำ พิธีบูชานะครับผม นะเชิญขันธ์ห้าขันธ์แปดนะครับ เชิญท่านเข้า มาปกปักรักษาลูกหลานนะครับผม นี่พ่อครูบาอาจารย์ผมท่านก็บูชาอยู่ตอนนี้องค์ใหญ่มากนี่องค์กลาง นะครับ เป็นสายพราหมณ์นะครับผม ท่าน บูชาอยู่เป็นสายพราหมณ์ให้ลูกหลานขอแล้วก็มีนี่นะครับมีนาคปก ลูกหลานขอพร อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับเงินทองไหลมาเทมาก็แล้วกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว วันไหนที่ได้ พระองค์ใหม่มานะครับเดี๋ยวจะเอามาลงให้ทุกท่านดูนะครับ ดูไปเพลินๆก่อนครับผม
คุณครูน่าจะ
สวยมากนะครับ
ตอนเย็นสอนหลายวิชาไหนจะออกข้อสอบดูแลเด็กๆอีกนะครูว่าเบอร์ฮะ
พระกุลพบุรีองค์นารายณ์นะครับผม
ตั้งใจเล่นมุกนะ
นี่แหละครับ ดูเนื้อไว้เลยครับเนื้อไม่ได้แห้งไม่ได้อะไร นะครับ นี่นะครับ
ขี้มุกไหล
ข้างหลัง นะครับผม โอเคครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับผม นะครับ